สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะ และนี่คือรายการแก่เกินเกม EP ที่ 3.5 ไหนพูดซิเหตุการณ์มันเป็นยังไง
มัน ทุกคนคงจะงงว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นทำไมมุมจอฝั่งนี้เห็นเหมือนคนคุยกันใช่ครับเราคุยกันอยู่ฮะนะครับเจ๊กุ๊กนิกโออัดคลิปกันอย่างสนุกสนาน
ใช่
คราวนี้ครับไฟล์เสียงมีปัญหานะครับผมเสียงไม่มีเลย
เออ ฮะ
ก็เลยทำให้เราต้องมาอัดเล่าให้ฟังมันอัดไปแล้วอ่ะเจ๊เติมเงินไปแล้ว 5,000 เราก็เลยต้องแบบมาอธิบายหน่อยว่า
อืม
มันได้อะไรบ้างมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับผมก็ไหนๆคุณผู้ชมก็ยังไม่ได้ดูอยู่แล้วนะฮะ
เออมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ใช่
ก็นี่ฮะมันจะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวผมจะย่อหน้าจอกล้องปัจจุบันก่อน
เออ
กล้องที่เรากำลังคุยกันอยู่นะครับผมก็คือกล้องซ้ายมือคุณผู้ชมนะฮะส่วนฝั่งนู้นอ่ะ
ใช่ถูกต้อง เออนั่นทางนู้นทางนู้น
ฝั่งขวามือของคุณผู้ชมเนี่ย
คือสิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้ว
ใช่มันก็คือภาพไม่มีปัญหาอะไรเลยมีปัญหาเรื่องเสียง
ถูกต้อง
นะฮะนี่ฮะจะเห็นว่าเรากดแลก 5,000 กันเจ๊เขาเรียกว่าไงมีปัญหา
เออขอบคุณสำหรับกาแฟด้วยนะจริงเจ๊ไม่ได้กินกาแฟนะตำหลักศิลป์ก็น่ารักกับเจ๊ตลอดเลยแต่เจ๊เอากลับบ้านไปกินแล้วกันท่าน
นะฮะ ของ ใช่
โอเคครับ
ของนิกครับ
อะไร
ส่งคุณสารกาแฟนะประเด็นที่น่าสนใจคืออะไรคือตัวที่พลาดเนี่ยนะครับผมคือไอตัวกลางใน
เออ ก็เห็นอยู่
กล้องขวามือคุณผู้ชม
ว่าวันนี้เราเหลือกันแค่2คน เพราะว่า
ที่ ฮะ
มันหนีความผิดไปแล้ว
ใช่มันไม่
มันลาออกไปแล้วจากเอนามบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มันจะมาสมัครใหม่
ออก3รอบแล้วพักหลังเนี่ย
เออดูมันดิ
ที่ฮาคือว่าก่อนเริ่มอ่ะ เสียงอ่ะเห็นแม่งเอาเครื่องอัดเสียงมาจ่อคือช่วงนี้ไมค์ผมมีปัญหานะฮะ
เออ อืม
ก็คือเราจะใช้เครื่องอัดเสียงก็ทำอย่างเงี้ยมาตลอดใน NR ช่วงนี้
ถูกต้อง
เห็นมันเอามาตั้งแล้วมันก็ดีดนิ้วเช็คโป๊ะโป๊ะแล้วมันก็กดอัดปุ๊บ
อ่า
ทุกอย่างผ่านการตรวจสอบโดยมันนั่นแหละครับ
ซึ่งไอ้ไม้พวกนี้เจ๊ใช้ไม่เป็น เจ๊ใช้เป็นแต่ไม้ที่มันเป็นหัวใหญ่ๆ แล้วเป็นสายยาวๆ อันนั้นจากนั้นอาจจะคือจะถนัดแบบนั้นอย่างเดียวเลย
หัวใหญ่ๆ
อืม
มีแบบ
ไม้ที่เป็นไม้เหมือนสุรพลน่ะ
อ๋อ
ที่ห้อยลงมา แล้วก็จะมีสายยาวๆแบบกี่เมตรก็ว่าไปอะไรเงี้ย อันนี้มันนวัตกรรมใหม่เทคโนโลยีเจ๊จะไม่ทัน
ไม่น่ามาทำคอนเทนต์เกม คนอย่างนี้ ลูกสาวผมเพิ่งเข้าประถม1ป
ใช่
.1 นะฮะเข้าโรงเรียนเดียวที่เขาเคยเรียนเขาใช้คำว่ารุ่นน้อง
อ้าว
ผมหยาบคายเขาใช้รุ่นหลาน
ก็เรียนอัสสัมชัญธนบุรีเหมือนกัน
ทะลุ2รอบแล้วโทษที 3
ที่เหลือกตามองบนตะกี้ไม่ใช่นะ
คำนวณอยู่
แม่งสองฝ่าด้วยเผลอๆเออ
เอาปิดเสียงสิใคร
ของมึง
ครับผม
<laughs>
นี่เมื่อวานนะดูเราชวนคนนู้นคนนี้มากดอุ้ย
สนุกกันเลยอะสนุกกันเลยพวกแก
หาขี้แตกเลยเอาคนนู้นมากดเอาคนนี้แต่เอาจริงเมื่อวานเจ๊ซวยอย่างหนึ่งฮะกิจกรรมนี้ก็คือเราแลกทั้งหมด500เหรียญทุกคนน่าจะเห็นเรากดไปแล้ว200เหรียญ
เอ อ อืม เออ
แล้ว มันเหลือทองคาอยู่แค่อันเดียวอ่ะเราก็เลยกดทีละ10
ใช่ อืม
เพราะว่าก่อนหน้านี้มีทีดีคีน
เอออ๋อมีสูตรเหรอ
กดทีละ10มาคือมันดูคุ้มกว่า
เออใช่มันได้กดหลายทีกว่า
feel เหมือนกับแบบถ้าเกิดเรากด100แล้วมันมาตั้งแต่แรกๆเนี่ยมันก็เหมือนเราจะโยนทิ้งข้างหลังไปหมายถึงไอ้จำนวนหลังๆอ่ะ
เอ อจริงจริง
กดไปเรื่อยๆสิ่งที่ไม่น่าเชื่อก็คือว่าท้ายที่สุดอ่ะไอ้เหี้ยทองไม่มา
ไม่มา
แต่คลิปนี้ได้เปิดไอคอน1ใบนะครับจากการที่เจ๊เขาแลกเหรียญครบ 15,000 คลิปก่อนเราแลกครบ 1,000 เหรียญ
10,000 ใช่
10,000 คลิปนี้ก็เลยยุให้เติม 5,000
ฮะ
นะฮะ
ดูมันใช้คำว่ายุให้เติม 5,000 แล้วกูก็ยุขึ้นซะด้วย
เนี่ยดูเจ๊กำลังจะกดในคลิปนั้นเจ๊กำลังจะกด
เออ
คือเขาได้กดบ้างนะฮะ
อืม
โหแม่งเสียดายจริงผมว่าสนุกมาก
ใช่ใช่ใช่มันสนุกมากสนุกกันเลยล่ะ NR สนุกกันเลยล่ะแต่ว่าแต่ถามว่าเจ๊ดำสนุกไหมก็ดูจาก
นะฮะ เรียกทุกคนมา
feedback เอาแล้วกันนะ
โปรดิวเซอร์ตากล้อง cameraman ทุกคนเรียกมากดหมดเงินเจ๊
อืม มาครบอะมาครบเลยเงินเจ๊แล้วมีการบอกว่าเติมเงินแล้ว
ไม่แต่ดูดิอ่ะ
ก็หมดหน้าที่แล้ว
ใช่ก็ดูดิเนี่ยเจ๊กดเจ๊ไม่ได้อะไรเลยเจ๊ดูเจ๊ทุเรศ
ใช่ถูก ดวงมันซวย
ใช่นะ
ซวยคิดดูดิขนาดเจ๊งยันไฟล์อ่ะ ใช้คำนี้ดีป่ะ คือ2 EP แรกเนี่ยเจ๊งเปิดได้วันเดอราม่าได้เลมันใช่ไหม
ใช่
ถัดมาได้ใครนะเดลเปโรเปาโลฟูเต้
อืม
EP 3นี่ยังไม่ทันได้เปิดเลยนะ ไฟล์เจ๊งซะก่อน
เจ๊งแล้วนะฮะเนี่ย
ไฟล์เสียงเจ๊งซะก่อน
ไอหมูนอนอยู่ยังเนี่ยเจ๊รบกวนไหมดูไอหมูต้องตื่นขึ้นมากดให้
เนี่ย ต้องไป ปลุกมันมากดให้แล้วมีสูตรนะอะไรนะเฉลียงขนานกับรีโมท
ต้องลากเป็นเส้นตรงจากบนลงล่าง
ลากเป็นเส้นตรงปรากฏเบี้ยวตั้งแต่บนลงมาเลย
ใช่
อืม
มันมีความเชื่อว่า ระบบ AI ในเกมออนไลน์เนี่ยไม่ชอบมนุษย์
อืม อ๋อ
มันก็เลยทำให้ทุกอย่างเป็นเส้นตรงให้เหมือนกับแบบฉันคือ
หุ่นแอมอะ robot
หุ่นยนต์เหมือนนายใช่
อ๋อ
แล้วครั้งหนึ่งมันเคยตีติดมันเคยตีบวก8ติดให้นิกด้วยสูตร่นี้
อืม อาอืมอืมอืม
นิกก็เลยเผลอเชื่อมันไป
อันนี้ในจำนวนทั้งหมดที่มันตีมาวันกี่ที
ก็เป็น10นะ
แล้วติดกี่ครั้ง
ครั้งเดียว
แล้วนี่ก็เผลอเชื่อมัน
ใช่ครับแล้วก็เลยมาให้มันมาทำกับเจ๊
ไม่ได้เป็นที่มันแล้วล่ะ
<laughs> สุดจานหมูนะเด็กๆเขาก็พูดถึงกันเยอะแยะเนี่ยโปรดิวเซอร์ก็ต้องมาเนี่ยนะ
อืม
แล้วเนี่ยเจ๊ก็ต้องหวัดดีมันทุกคนเลย
เนี่ยมาครบเลยพี่สุทธิชาติเนี่ย พี่สุรชาติก็มาใช่ไหม
เนี่ยฮะใช่
พี่สุรกุ๊ก
ทุกคนชื่อจริงคล้ายกันเนาะ
ก็มึงเรียกมันอย่างเงี้ย ก็ต้องเรียกตามอ่ะ
<laughs> ชาติมา
เนี่ยคุณชาติสับหลอกไง
ถูกต้องเลยแล้ว
คุณชาติเจ้าของเพจสับหลอก
ชาติ ปกติชาติแม่งคนดีก็เลยจะให้ชาติกด100อันเลย
เออ
ดูซิว่าจะเป็นยังไงแล้วท้ายที่สุดทุกคนดูผลลัพธ์ฮะ
เออ
ไอ้เหี้ยยังไม่มา
ไม่มาไม่มา
เนี่ยซ้ายมือจะเห็นว่า
อืม
ทองมันคาอยู่ที่
มันเหลืออีกติ่งเดียว
อันเดียวได้ไอคอน
มันเหลืออีกแบบอันเดียวอ่ะ
คือถ้าไม่กาลากินีจริงๆมันจะไม่ได้นะดวงน่าเกลียดมองอะไร เห็นนะว่ามองเมื่อกี้เห็นในกล้องนะเห็นนะ
ก็มองให้เห็นอ่ะ
อ๋อ
เออมองให้มึงรู้ว่ามองอะ
เออเห็นน่ะมาแอบมองทำหน้าไม่พอใจใส่กัน
เอ้ยแล้วคลิปหน้าฉันกับทางนู้นอะหน้าซิงกันเลยนะ
ไม่มาฮะ
เออเนี่ยหน้าตอนนี้กับหน้าฝั่งนู้นอะ
หน้าเหมือนกันเด๊ะเลย
หน้าเหมือนกันเลยคือหน้าอย่างเงี้ย ตาลอยๆเลย
เนี่ยเหลืออีก30เหรียญก็ต้องลำบากพวกผมมากดให้ไล่เรียกกันมาทีละคนช่วยกันไม่รู้จะช่วยยังไงแล้วใช่ไหมออมสินก็นั่งนี่รอบนี้ออมสินเฝ้าเครื่องอัดเสียงให้เราเลย
เออ อืม
ออมสินคือคนที่เข้ามากดเนี่ยคือไอ้คนนี้แหละ
ไม่ ที่มันมาไม่ใช่เลยนะมันกะว่ามันจะได้กดเพิ่มอีกมันบอกเจ๊เติมอีกใช่ไหมดูดิ
อ๋อ เอาเจ๊เติมอีก 3,000 เมื่อไหร่ให้มันกดเล่น แหมทีนี้เงียบเลย
เออเยี่ยม
ดูไอ้เหี้ยยังไงก็ไม่มา
ไม่มีอะไรดีเลยดูดิ
จนเหลือ10เหรียญสุดท้ายละ
อืม
เนี่ยเจ๊อยากกด สุดท้ายคือแล้วผมไม่ได้กดไงผมก็เลยกดไปก่อนประเด็นคืออะไรรู้ไหมคุณผู้ชมคือช่วยขนาดเนี้ย
อืม
งอแงไว้ดูหน้าเดี๋ยวดูหน้าเขา
เออเออเออ
หน้าไม่พอใจแบบหน้าแบบเอ้ยอะไรวะดูปากจู
เออ
สุดท้ายผมก็เลยต้องยอมให้เขากด
มันไม่ใช่อย่าไปใช้คำว่าผมต้องยอมให้เขากด ID ก็ ID ฉัน
เอ้า
เงินก็เงินฉัน
ใครเติม
เงินเจ๊
แล้วจะทำคนเดียวทุกอย่างเลยไงแบ่งกันบ้างไหม
เออว่ะก็แบ่งเบาภาระกันไป
เห็นแก่ตัว
เออ เจ๊ขอโทษนะนิกนะอย่าโกรธกันถือว่าขอโทษก็แล้วกัน
ครับ ครับผม แหม
เนี่ยต้องขอโทษแทนตัวเองด้วยนะคุณผู้ชมนะ มาเดือดร้อนน้องนิกเออจริงๆแล้วคนเรามันจะทำอะไรคนเดียวหมดเลยได้ไงเนาะ
ใช่นะฮะ
อืม
เออเนี่ยแล้วดูผมให้เหรียญหนึ่งบนไม่หยุดเลยเนี่ย
เออ
<laughs> ด่าไม่มีเสียง
<laughs>
อันนี้ด่าไม่มีเสียงของจริง
ใช่
นี่กด1เหรียญลองกด1 เหรียญดู
โอ้ดูกดหนึ่งเหรียญดูกดซะเหงือกติดเลยดูดิ
50เนี่ยโดนด่าอีกเนี่ยดวงไม่ดีเห็นไหม
เออ เออดูไม่ดีใช่ยังไงอะฟังเสียงทางฝั่งเรานี่นะแต่ดู feedback ทางนู้นทางจอนู้น
ใช่ใช่ จะรู้ถึงว่า
เออ จะรู้อารมณ์เลย
คือเจ๊จะรู้ว่าเจ๊เป็นคนที่น่ารำคาญ
ใช่ใช่
เจ๊เป็นคนเห็นแก่ตัว
ถูกต้อง
ช่วยกดขนาดนี้เรียกกันมาช่วยกดช่วยทำนู่นช่วยไม่พอจะ
อืม เออใช่ ตายซะ
นี่จักรจี้
โอ้จะฆ่ามันด้วยนะมันยังมีความสุขอีก
เนี่ยร้อนเมื่อวานเอาจริงทุกคนหัวร้อนครับเขาเหลือเศษอยู่ประมาณ200กดแม่งหมดเลยเพราะมันเหลือก้อนเดียวอ่ะ
อืม
เนี่ยพยายามกดให้หมดเลยนะฮะ
ร้อนอุ้ยร้อนทั้งห้องใช้คำนี้ดีป่ะ เนี่ยสักพักไปเอาไอ้หมูมาอีกแล้วดูดิ
เออเนี่ย
คนจะนอนก็ไปปลุกมันมา
หมูก็ช่วยทุกคนช่วยกันเต็มที่เห็นไหม งอกงอกงอกกินน้ำกินน้ำเสียงกินน้ำ
เฮ้ยเดี๋ยว ไม่ต้องก็ได้เออแหมจะใส่
อ๋อ
sound effect เหลือเกิน
เนี่ยแล้วก็เรียกคนนู้นคนนี้มากด
นี่ เออไม่ได้อันนี้ดูเหมือนไม่ได้เรียกเหมือนไล่นะ <laughs> ไล่ก็ไม่ไปน้ำราดก็ไม่ลงไอ้กุ๊กเนี่ย
ไม่ใช่ขี้ครับใช่ใช่ใช่เนี่ยวางแผนหาทุกวิถีทางทำยังไงวะเหลือ11เหรียญกูจะกดให้ได้ทองเนี่ยเขาเริ่มขำเห็นไหมเขาเริ่มมีความสุขคนบ้าครับเสียตังค์แล้วมีความสุขเนี่ยสุดท้ายไอ้กุ๊กจัดให้
เอาเหรอ เออ เออ
มึงจัดให้ได้ทุกอย่างอะยกเว้นไฟล์ที่ไม่เสียไอ้สัตว์
แล้ววันนี้หนีเลยนะ
หนีเลยไปลพบุรีเลย
หนีกลับลพบุรีไปเลยบอกว่าผมลาออกจาก NR แล้วเจ๊
แม่งใช้คำว่ากบดานไอ้เหี้ยเนี่ย
แล้วเห็นมันบอกวันโทรหานี่บอกว่าเดี๋ยวอีก2 วันผมจะมาสมัครใหม่ใช่ไหมที่บอก
ใช่ใช่นี่นิกรีบรับตากล้องเพิ่มแล้วเนี่ยตอนนี้ เนี่ยดูทุกคนกดยังไงก็ไม่ได้หนึ่งเหรียญสุดท้าย ดูหน้าเขา เนี่ย
เนี่ยได้มาทำไม multi-class เนี่ยเอามาทำไมฮะ เยอะแยะเต็มไปหมดแล้วเปิดไม่ทันแล้วเนี่ย
เนี่ยยัน4เหรียญสุดท้ายนะสู้ขาดใจมาก <laughs> เอาให้หมดเลย
คือไม่หมดแล้วกลับบ้านแล้วมันไม่สบายใจอ่ะใช้คำนี้ดีป่ะ
ถูกต้อง เพราะเจ๊จะได้สบายใจ
ใช่
พวกนี้เซ็งมากเบื่อ
ขอโทษทีนะที่ทำให้เซ็ง
รู้ไว้ก็ดีเจ๊
ไม่น่าเลย
เปิดแล้วดวงซวยอย่างนี้พวกนี้เซ็งนะ
ตอนนี้กูรู้แล้วใช้โปรแกรมอะไรทำคลิป เดี๋ยวกูทำเองก็ได้อยู่ที่บ้านอ่ะ
<laughs> ไม่แน่เหมือนกันนะมันอาจจะลง IP นี่เอาไว้อะ GM อะ
ว่ะ
คอมเครื่องนี้มันส้นตีนตลอดเลย
คือผ่าน IP address นี้แล้วแบบไม่ว่าจะใช้ ID เกมของใครก็พังเหมือนกันหมด
นี่ฮะแล้วเรามีแอบหวังพึ่งปาฏิหาริย์นะเพราะว่าไอเนี่ยเมื่อกี้ที่จิ้มอ่ะอันขวาเนี่ยนะฮะ มันเป็นเหมือนเขาเรียกว่ารางวัลแจ็คพอต ถ้าเราได้อันนั้นนี่เราจะได้ไอคอนสองฝั่ง
ใช่ใช่
เราก็หวังนี่ผมก็คำนวณก่อนว่ากดยังไงให้กดได้ทุกคนเหลือ22อันรู้สึกกดได้4ที คำนวณไว้เสร็จแล้วเราจะได้แบ่งกันกดแบบเท่าเทียมนี่ฮะ คนแรกก็เลยอัญเชิญอาจารย์หมูมากดก่อน
ฮะ
กด3อันมั้งอาจารย์หมู
ใช่ใช่3 หรือ 9นะ
เนี่ยเส้นตรงสู่เส้นตรงทุกคนจะเห็นว่าเมาส์
9 9 9
ทุกคนจะเห็นว่าเมาส์เบี้ยวแบบเบี้ยวทุเรศอ่ะ
นี่ไง
เนี่ยดู มันเข้าใจว่าทุกอย่างเป็นเส้นตรง แล้วก็มีปัญหาเรื่องกลิ่นตัวด้วยนะฮะจักรแล้อยู่หน้าเจ๊พอดี
ใช่ใช่ มันบอกว่ามีสูตรไงเจ๊ก็เลยบอกใช่ตอนนี้กูกำลังสูตรอยู่
<laughs> ไม่ใช่อันนั้นสูตรอากาศ
โอ้โห
โอ้เนี่ยสุดท้ายไม่ได้
อย่างว่าคนทำงาน production วันนี้ก็น้ำท่าไม่อาบหลายวันอ่ะ
ไม่จำเป็นนะควรอาบ
เลย
<laughs> สายอาชีพ
ก็น่าจะบอกนะตำหลักอ่ะ
เขา ฮะ
ก็น่าจะบอกลูกน้องบ้าง
<laughs> เราบอกมาได้ไงนี่ยังไม่ได้อาบเลย3 วันแล้วเนี่ย
กูว่าแล้วนี่กลิ่นอะไร
เรียกมาจะได้กดครบทุกคน
ใช่ใช่ เนี่ยออมสินมาอีกแล้วออมสินได้ฉายเลยคลิปนี้
นี่ออมสินมาแล้วสูตรไม่มีเฮียอะไรแล้วพุ่งมากดปุ๊บ
เหมือนมันมีความสุขที่ได้กดอ่ะ
เนี่ยเวลาเจ๊งทุกคน happy
ใช่ใช่ใช่ทุกคนมีความสุขหมดเลย
<coughs> ยกเว้นนิกแหละ
เหรอ
เพิ่งตื่นโทษที
กระโถนไหม
<laughs> ประเด็นคือเหลือกดครั้งสุดท้าย
เราต้องประสานงานกันแล้ว
เจ๊จะกดไม่พอเจ๊จะกดแล้วนิกก็ถามแล้วนิกล่ะ
ก็จริง
เพราะนิกยังไม่ได้กดเลย
เพราะนี่เป็นคนจัดการเดินเรื่องทุกอย่าง
ใช่นิกลืมเลยว่านิกเฮ้ยผมยังไม่ได้กดเลย
ใช่ใช่
เนี่ยก็คือวัดใจกันอยู่เดี๋ยวแล้วดูเจ๊จะไม่ยอมให้ผมกด
<laughs>
ทำแจ๊ะปากด้วย ไม่คำมันจะไม่เอามาจากไหนวะ ดูสุดท้ายผมก็
นี่ต้องเคลียร์กันอยู่นานนะเห็นไหมไอ้กุ๊กก็เป็นกรรมการที่ดีนะมันก็เข้าข้างบอสมัน
ใช่เพราะผม ถูกต้องครับตอนนี้ผมไม่เข้าข้างมันแล้ว นี่ฮะสุดท้ายผมเป็นคนกดนะครับผมก็เรียบร้อย
เนี่ยก็เจ๊งอยู่ดี
ก็เจ๊มาจับเมาส์นิกก่อนเนี่ยหน้านิกไม่พอใจเห็นไหมพอเจ๊มาจับเมาส์อยู่
เห็นอยู่ หน้าไม่พอใจด้วยกันทั้งคู่แหละดูแล้วอ่ะ
นี่เดี๋ยวเราข้ามไปตอนเปิดการ์ดกันดีกว่า กอหน่อยนะเจ๊นะ
ได้เลย
อันดับแรกเราจะเห็นเรื่องเงินได้เยอะเหมือนเดิม ตอนแรกเหมือนมี 22,000 ไหม
คือเอาง่ายๆว่าเปิดการ์ดน่ะเจ๊งแต่ว่าเงินที่มีเยอะและมูลค่าทีมก็สูง
ใช่ใช่ เนี่ยคือได้มาประมาณ 15,000 M 1 บาท 3M นะว่าง่ายๆนะเติม 5,000 นี่คือไม่รวมการ์ดเลยนะก็ถือว่าเป็นแบบอะไรที่โอเคช่วงนี้ใครเติมก็แนะนำอันนี้แหละแต่อย่าไปคาดหวังเรื่องแจ็คพอตจากแบบไอคอนอะไรอย่างเงี้ย
โดยเฉพาะถ้าเกิดยิ่งเป็นแฟนคลับของเทพนิกจิ๊กเงินเมียกับแก่เกินเกมของเจ๊ดำเนี่ยอย่าไปคาดหวังเลยนะ
ถูกต้องครับ
ว่ามันจะเจ๋งเพราะว่ามันไม่เคยเจ๋งเลยมันมีแต่เจ๊งอย่างเดียว
<laughs> ถูกต้อง
แต่เราก็ยังไม่เข็ดเราก็ยังมารวมกันอีก
นี่เราดูการเปิดการ์ดดีกว่าอันเนี้ยมันควรจะได้ดีมากนะ
ใช่ใช่ใช่ที่น้องนิกบอกบวก5ไง
ใช่ใช่การที่มันบวก5คือมันควรจะเกิน 1,000 M อ่ะ แล้วก็ถ้าเกิดมันเป็น BOE ตัวท็อปนี่อย่างฟานไดนี่หลักหมื่น M เลย
ใช่ใช่ใช่แล้วดูสิ่งที่เจ๊ได้ดิ เนี่ยวิ่งเก่ง
แล้วมันเป็นคือแค่ชุดก็รู้แล้วไงว่ามันเป็นปี UCL 19
เนี่ยแล้วชื่อก็บอกแล้วดอมเบเล่
ดอมเบเล่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้โหคุณเล่นกันนะผมไม่เกี่ยวนะ
ฟังมาไง
อ๋อ
ชอบชื่นชอบเขา
เนี่ยเฮ้ยโหมันบังไว้เนี่ยเดี๋ยวผมย่อนี่
คุณย่อเด้คุณย่อเด้ย่อตัวย่อทำไม เฮ้ยเฮ้ย ย่อกรอบไม่ใช่ย่อกันสองคน
ก็เห็นกันอยู่แหละ assist สวยๆเลยเมื่อกี้ ผมย่อหน่อยผมย่อ
ย่ออีกหน่อยย่อหน่อย แต่ว่าข้างนู้นจะย่อไม่ได้เพราะข้างนู้นมันคือที่เราอัดไปแล้ว
ใช่ครับผม เนี่ยแล้วดูเปิด
เนี่ยแล้วเปิดมาใส่ถุงมือมาหาป้ามันไง
ได้ประตูปี BOE แท้ๆได้เคสนี่ คือเมื่อกี้จาก 1,000M ได้เขาเรียกได้ไม่ถึงพันทุเรศแล้วนะเมื่อกี้ได้ไม่ถึง 100M
เนี่ย 50M
ปัดซบจริง
เจ๊เหรอ
ๆนี่ก็ได้ครับ เปิดกันไปอ่ะลุ้นไปพร้อมกัน
ลุ้นไปเรื่อยลุ้นไปเรื่อย
ภาพรวมเมื่อวานเนี่ยก็ถือว่ามีโอเคบ้างอะไรบ้างเราก็จำได้ไม่เป๊ะแต่ว่าสุดท้ายเราจะปิดด้วยไอคอนมาลุ้นกันว่าเมื่อวานเจ๊ดำได้ไอคอนเป็นใคร
มองจริงนะนี่ก็จำไม่ได้เนี่ย
ไม่อันของเจ๊ไม่ได้เรื่องเกี่ยวกับ detail หรอกมันเรื่องอายุ
เลย
ใช่ใช่
นี่มึงเป็นใครเนี่ย
โอ้ลืมง่ายขนาดนี้เลยเนี่ย
โอ้ย
นี่ไงที่เจ๊ติดเงินนิกอยู่ 20,000 อ่ะ
อ๋อจำได้น้องนิกไงน้องนิกไงแต่เงินเราไม่เคยติดกัน
อ๋อ
จำได้แล้ว
ความจำดีขึ้นมาเชียร์
ดูข้างหลังก็เชียร์เป็นคาราบาวดู
นี่เพราะว่าเราเล่นบุ๊กดานิเอลคาราบาว
ดานิเอลคาราบาว
นะฮะ ขามมีสัตว์ไฟหาย เนี่ยเจ๊ทุกคนดูนะเจ๊ด่าผมไม่หยุดเลย คนอย่างนี้ก็มีทุเรศ
มาพึ่งพาเขาแท้ๆมาด่าเขาอีก เวรกรรมเวรกรรม
เวรกรรมของไอ้นิกมันเลย
ห้องกรูดีแหละ
โอ้ขออภัยคุณผู้ชมจริงๆนะมันขาดดูขาดอรรถรสไม่เป็นไร อันที่จริงมันมีสิ่งหนึ่งที่เจ๊เขาประกาศเอาไว้เดี๋ยวให้ประกาศไว้
ปิดท้ายคลิปอีกที
ท้ายคลิปนี้อีกทีหนึ่ง
นิกด้วยนะนิกก็อัดฉีดเพิ่มเหมือนกันเนี่ยใช่ไหม
นะ
ที่บอกว่าเดี๋ยวค่อยดูท้ายคลิป เจ๊จำได้ที่กุ๊กมันชงให้นิกอ่ะ
เหรอ เหรอ
เนี่ยดูดิได้เลวานเนี้ย เหนื่อยใจจริง
เอาจริงเลวานปีนี้ก็ถือว่าโอเคแต่ว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เราคาดหวังจากการเปิดแพ็คนี้นะ
ถูกต้องเลย ทุกครั้งเราจะบอกกันเลยว่าสิ่งที่เราอยากได้คือด็อกบาร์ด็อกบาร์และด็อกบาร์
เท่านั้นนะฮะ
จนหลังๆกูเก็บด็อกบาร์ไปฝันแล้วเนี่ย
<laughs> เฮ้ย คุณอ่ะมุกเนี้ย <coughs> เหมือนเล่นในนั้นไปแล้วเลยเฮ้ยฝั่งนี้เดี๋ยว
เล่นไปแล้วไงก็มาเล่นซ้ำอีกทีนึง
เล่นในนี้ อ๋อโอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวแล้วกูก็เขินๆด้วยเวลาเล่น
นี่แขนยาวกองหลังแต่วารานปีนี้เก่งครับ วารานปีนี้เก่งดูราคาดินี่คือบวก1นะ 1,800M อันนี้ดี
นั่นน่ะเด็มันก็แค่พอได้น้องนิกแต่มันตัวที่เราอยากได้มันไม่ใช่ตัวนี้ไง
ใช่เพราะเจ๊ทำ full แมนยู
ไม่ได้เจ๊ทำ full แมนยูนิกบอกให้เจ๊ทำ full แมนยู
อาจจะทำ full ลิเวอร์พูลเล่นไหมล่ะ
ไม่ full แมนยูดีแล้ว
<laughs> นี่ฮะใบอันนี้เราคุยกันว่าเกิน 1,000M แน่ๆใช่ใช่
ใช่ที่คุยกันตกลงกันแล้วโอ้ยังไงก็ต้องเกิน
เพราะส่วนมากมันจะออกฮอตบวก5มันจะเกิน 1,000M ตลอดนะฮะ
ใช่
และนี่ครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือแม่งไป TC
มันหลุดไปยังไง
โคตรสวย
มันไม่น่าหลุดไปอ่ะ
อ่ะยังดีได้มิสเตอร์ลอย แต่ว่าราคาทุเรศมาก
ก็เดี๋ยวรอลองใช้ดูแล้วค่อยมาเก็บมาตีบวกอะไรว่าไป
ไม่แต่เจ๊ทำ full แมนยูก็จริงแต่เขามีกองหน้าคนโปรด R9 ต้องใช้ R9
ใช่ใช่ใช่
แนะนำตอนนี้ก็ยัดไว้เขาแล้วแต่ยังไม่ใช่ปีที่ดีที่สุด
แต่หลังๆก็ยังไม่ค่อยได้ใช้นะหลังๆก็ใช้เป็น CR7 ซะเป็นตัวใหญ่ เพราะว่าเราเป็นสายเปิดโมง e-sport เราบอกเลย
ใช่ใช่ใช่นี่ดูตัวนี้นี่ผมกดนะ เนี่ยพอผมกด 1,200 พอเขากดทุเรศ
ไม่แต่1,200ก็ยังทุเรศอยู่ดีแหละก็พอตู้ไปได้
ตู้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 ตัวตู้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 ตัว
พอตู้ไปได้
โอ้ผมรู้สึกผิดกับคุณผู้ชมมากเลยขอโทษด้วยนะฮะ
ไม่น่าผิดกับคุณผู้ชมหรอกเพราะไม่ใช่ตังค์คุณผู้ชม
เกรงใจกุ๊กว่ะ
นึกดีๆวันนี้เลยต้องเสียเวลามันมาเห็นไหม
อ๋อไอ้สินพี่ขอโทษ พี่ขอโทษด้วยสิ
จริงวันนี้เป็นวันหยุดออมสินนะเนี่ย ธนาคารหยุดวันนี้
เอาสิ เย้ยมาไงวะ
ไม่ใช่ทั้งหมดเลยมึงต้องขอโทษอีกคนเดียวคนเดียวที่มึงต้องขอโทษ
อ๋อพ่อนี่
เอ้า
คนละมุกคนละมุก
ฉันเอง
อ๋อ
ฉันน่ะสิ ไอ้นี่ไปบุ๊กพ่อไม่อยากให้เล่นที่เล่นเองไอ้นี่
กูชอบตากล้องกูจังเลย ไม่นั่งเช็ดนาฬิกาซะแล้วนะ
หาอะไรทำไปเรื่อยดูแล้วอ่ะ
โอ้นี่
นี่รบกวนเวลาเขามาเขานัดแฟนเขากินชาบูนะ
เอาเอสใช่เหรอที่ไหน
นัดแถวบ้านแหละแต่ว่าเขานัดแฟนไว้ 5 ทุ่มครึ่ง
อ๋อเอ้ากูบอกของมึงเสร็จไม่เกิน 2 ทุ่ม
แต่ที่เหลือไม่รู้ว่าเวลาไปทำอะไรไม่รู้
อ๋อเรื่องจริงโอ้ยอาการออกเลยไอ้สัตว์ เมื่อกี้มาราโดน่าเนี่ยดูแม่งเปิดแบบส่วนมากไปทางเจ๊งฮะ
เออเจ๊งดิก็อย่างที่บอกแหละ EP 1 EP 2ก็เปิดมาก็เจ๊ง EP 3มาเนี่ยไฟล์เสียงเจ๊ง EP หน้าไม่รู้ว่าคอมน้องนิกจะเจ๊งหรือเปล่านะ
ถ้าคอมเจ๊งดิกว่าตอนแรกดิกก็รู้สึกว่าเอ๊ะเป็นความผิดของคนของนิก
เออ
ถ้าคอมเจ๊งอีกนิกไม่โทษคนของนิกนะ
อ๋อคงจะโทษไปที่ร้านขายคอมแหละ
และเจ๊จะไม่ได้เหยียบเขตบางแค
โอ้โห
กูไม่ได้แบนแค่บ้านกูกูจะห้ามเข้าเขตนั่นแหละกูพูดจริง
โอ้ ย โอ้
กาลากินีของแท้
โหโอ้นี่คนบางแคดูเยอะไปเนี่ยเดี๋ยว ลุมด่ากูเละเลยเนี่ย
เมื่อกี้น่าจะแพงสุดๆต้นๆของคลิปอะฟังโก้บาเลซี่บวก5
อืม ใช่
เนี่ยใบพวกเนี้ยคือมันต้องแพงมากแต่ว่ามันก็มีโอกาสเจ๊งแต่มันลุ้นได้ถึงที่ทุกคนเห็นนะ
ไม่มันก็ลุ้นถึง BOE ไงถูกไหม
BOE กับ LH
เออ LH ไงคือก็ยังคุยกันอยู่ว่าเฮ้ยถ้าเป็นชุดชมพูวิ่งไงอย่างเงี้ยโอเค
บวก 5
แล้วดูที่ได้ดิ
สเปนซะ
อืม เนี่ย
ฟาเบกัสเอ้ยแต่เนี่ยแพงเอ้ยนี่เนี่ยแพง
เออ ราคาแพงแต่ว่ามันไม่ใช่ตัวที่เราอยากได้ไง
ใช่ใช่แต่เชสบวก5หายากมากนะฮะเพราะว่าแตมันสูง
เนี่ยดู หายากกูยังไปหามาจนได้
ใช่ใช่ที่หายากเพราะอะไรพวกคนไม่ค่อยใช้ <laughs> ผมก็เลยหายากนิดนึง
ก็ใช่ไง ไม่ใช่ว่าเขาไปยืนแอบอยู่หลังตู้เลยไม่ใช่นะ
ไม่ใช่คนละ ไม่เขียนเชิดด้วยเชิดตีบ้าเลยตีมึนเลย
ออกเพิ่มไปเลยอ่ะ
ดูหน้าเขาเนี่ยหน้าเริ่มเครียดกันแล้วไอ้3ตัวนั้นหน้าเริ่มเครียดกันแล้ว
เครียดดิ
เริ่มรู้สึกว่าเฮียอะไรวะเนี่ย
โอ้
ไอ้ดีได้ซานโช
เอ้ยแต่ตอนนี้โอเคซันโชโอเคเพราะชอบเป็นการส่วนตัว
ดีใจดีใจ
แล้วก็เป็นว่าที่นักเตะแมนยูด้วยก็จะทำฟูลแมนยูไง
ยินดีกับซานโชด้วย
เออ มันมาแล้วเหรอวะ
อ่ะนี่น่าจะไปท้ายๆแล้วก่อนไอคอนนะฮะ LH บวก 3เราก็คาดหวังไปที่ตัวหลักพัน
อืม ใช่
M นะซีดานด็อกบาสลาตันลูนี่
อ่า ถูกต้องถูกต้องแล้วดูสิ่งที่เจได้มา
ประตูเฮีย
ใส่ถุงมือมาอีกแล้ว มึงจะไปปอกทุเรียนไงฮะใส่ถุงมือมาทำไม
บุฟ คนละถุงมือ
อ๋อเหรอ
บุฟเฟ่
บุฟฟอนสิ
สวยครับ
อืม
ครับผม นี่ดูโหดูหน้าดูได้
เออ
อันนี้จริงนาทีนั้นแหละไม่ใช่แค่เจ๊ไอ้เหี้ยซึมทั้งงานแล้วนะ
เออ ช่วงท้ายนี่เหมือนโดนงูแมวเซากัดทั้งแก๊งอะ เอามา
นี่ฮะ ผมอาจจะให้เขากดคนเดียวเว้ยเหมือนเขาแบบกลัวหาคนโทษไม่ได้ชวนกูอยู่กดด้วยกันดีกว่า
อืม กำลังเกลี้ยกล่อมอยู่
มึงกับกูกดด้วยกัน
เออ
ผมบอกผมไม่กด
เออ เออ
นี่ก็เลยบอกอ่ะงั้นกดพร้อมกัน
อืม
นี่
นี่
นิ้วเอานิ้วคู่กัน
อันนี้ประสานกัน
แล้วเดี๋ยวคอยดูสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะเอานิ้วประสานกันนะผมวางเมาส์เมื่อกี้ทุกคนน่าจะเห็นผมวางเมาส์ไว้บนปุ่มเปิดละ
อืม เออเออ อ่าใช่ใช่
นี่เมื่อกี้ผมจะต่อยเจ๊สาเหตุอะไรไม่รู้แต่คนอย่างเจ๊น่าโดนนี่แล้วผมก็ค่อยๆเอามือลงไปเว้ย
เออ เออ
เอามือลงไปปุ๊บพอผมเอามือลงไปปุ๊บเมาส์แม่งเลื่อนออกมาเขาตบผมทั้งที่คนเลื่อนอ่ะคือเขา
เอางี้เดี๋ยวหาว่าไม่นั่นนี่ตบคืนถือว่าเจ้าแล้วทีนี้ จากสิ่งที่เมื่อวานตบไป
เอาตบคืนได้เหรอ
ตบคืนได้หมายถึงฉันนะตบเธอคืนได้
อ๋อ
แต่ว่าก็สักทีนะเอ้ย
เฮ้ยนี่กดแล้วกดแล้วกดแล้วมาไอคอนมา
จำไม่ได้จริงว่าได้ใครอะ
ติ๊กจำได้
อ๋อนี่ไงไอ้ ไม่เห็นต้องดีใจเลย
โอลิเวอร์เบียร์สด
เบียร์โฮป
คือความจริงกับเปิดมงเนี่ยนี่คือตัวหนึ่งที่เทพมากนะในเกมเพียงแต่ว่าราคาเนี้ยมันซื้อได้ไง
คือที่เราคุยกันไว้คือต้องด็อกบาร์แหละเป้าหมายเราอะ
ใช่ นั่นนะฮะดูครับซึมครับ ซึมฮะเนี่ย
ซึมดิ
ผมบอกว่าผมกดคนเดียวผมได้3ตัวเนี่ย 7-8,000 M ตลอด เนี่ยโทษคนนู้นโทษคนนี้โวยวาย
นั่นน่ะดิ
เนี่ยไอ้กุ๊กจะต่อยเจ๊อะไรไหมยืดแล้วเนี่ย
ตามหลักมันไม่น่านะ
ไม่น่าต่อยเจ๊
มันน่าจะต่อยบอสมันนะดูแล้ว
<laughs> กูก็ขยันส่งเหมือนกัน <laughs> อ่ะ
ดูดิอากับกิริยาของแฟนหน่อยไหม
<laughs> หน้าส้มเลย
แฟนหน้าส้มมาเลยอ่ะ
ไม่ส่วนมากตรงนั้นน่ะเปิดการ์ดอะส่วนหนึ่งส่วนมากกับผลการแข่งขัน
เหรอ
<laughs> ได้ข่าวเราฟอร์มแรง
งั้นเราต้องเงียบๆไว้
<laughs> นี่ทีมเจ๊เดี๋ยวจะไปพัฒนาเดี๋ยวบอกนักแข่งแล้วว่าฟูลแมนยูเดี๋ยวจัดมาให้หน่อย
อาจจะมีสัก EP นะไม่แน่นะให้นักแข่งมาช่วยจัด
ได้
ช่วยแบบสอนเลยว่าวางแท็กติกยังไงนะเพื่อจะไปก้าวไปเป็นนักแข่งที่เก่งเพราะว่าโอ้โหทีมของ NR นี่ก็ยอดเยี่ยมอยู่แล้ว
จะสอนเนี่ยได้แต่ไอคนที่รับการสอนเนี่ยมันต้องฉลาดนิดนึง
อ๋อไอศิลฟังไว้นะรู้ป่ะ
ไม่ใช่ผมหรอกมั้ง
นี่ไงนี่มันจะต่อโต้มันไม่ไหวกับเจ๊แล้วเหมือนกันเนี่ยมันบอกพักหลังอะ
เด้อ ในนี้มีใครไหวกับกูบ้างไหม เดี๋ยวว่าเดี๋ยวพวกมึงเลยกูก็ไม่ไหวกับตัวเองเหมือนกัน ทำไมกูไม่รู้จักเข็ดจากหลาบสักทีโดนไป 2-3 หมื่นไม่มีกระดิกอะไรทั้งสิ้น
ไม่ความเป็นจริงเอาดูเติมแป๊บเดียวเนี่ยมูลค่าทีม 60,000 ละ เงินในเกมอีก 37,000 นี่ยังไม่ขายนักเตะนะมันเกินแสนแล้วโอเคอยู่
โอเคแปลว่าอะไร
โอเคแปลว่า ตกลงเกือบเล่นไม่ถูกไงเนี่ย ก็คือตกลงไปนะครับผม
ตามหลังมึงตื่นนานแล้วนะเนี่ย
<laughs> พรุ่งนี้ไม่ค่อยเล่นโอเคแปลว่าอะไร
อ๋อส่งให้เบเบไปก่อน
คือถ้ามุกแปลว่าอะไรใน NR ไม่ค่อยเล่นส่วนมากการศึกษาพวกเรา
อ๋อ โอ
ห <laughs> มาไม่แดก
เค
<laughs>
อ๋อ and the dog and not is
หมาชอบพี่อีทอะไรด็อกอีทอะไร
ไม่ใช่ dog นี่หมา not นี่ที่ไว้ไขไง
อ่ะ
the dog เนี่ยก็คือหมาเนี่ยไปไขพี่อีฟลงไฟ
แย่แล้ว
แต้ม
ไปเองไปเองออกไม่ได้
เดี๋ยวออกท่าออกเพ้อไปเลยออกเพ้อไปเลย
อ่ะเนี่ยมันช่วงปลายแล้วไม่มีอะไรแล้วนะครับเมื่อวานเจ๊ดำเขาประกาศ
แต่ว่าเราอัดฉีดกันไว้ไม่ใช่เจ๊ประกาศนิกประกาศให้เจ๊
ใช่ใช่ใช่นะก็คือถ้าคลิปนี้เนี่ยก่อนหน้านี้แต่เดิมแต่ว่าอาจจะ drop ลงไปตอนแรกตั้งไว้ 80,000 เราลงซะหน่อยไหม
เอาลงเอาครึ่งเดียว
โอ้โห 20,000 เหรอ
ครึ่งเดียว2 8 4 8 2เฮ้ย 24,000เนี่ยเอาตามนี้
40,000 40,000
ได้ไหมครึ่งหนึ่งไหวไหม
สบายไปโถ
งั้นเอาครึ่งหนึ่งแล้วกันนะพวกแกนะ 40,000 วิว
ถ้าครบ 40,000 วิวภายใน3วัน เจ๊
จะดีใจมากเลยอ่ะขอบคุณมากนะ
ครับผมไม่ต้องไปดูแม่งละ
ไม่ใช่สิ
ไม่ใช่
จะเติมอีก
เติมอีกนะฮะคำเมื่อวานประกาศไว้เท่าไหร่
เมื่อวานประกาศไว้ 10,000
เขาพูดเองนะอันนี้เรื่องเงินนะเขาพูดเอง
ประกาศไว้ 10,000
เนี่ยชี้
นี่กำลังต่อรองกันอยู่นี่กำลังจริงจังเลยนี่
ก็ขึ้นไอตัวข้างหลังก็ยุหน้าผมนี่ก็เอาจริงเหรอวะเอาจริงเหรอวะ
แต่ว่าเป้าที่ประกาศไว้เนี่ยตอนที่ไม่รู้ว่าไฟล์เสียงมันเสียเนี่ยคือ 80,000 วิว เติมอีก 10,000 เพราะนั้นตอนนี้ลดมาให้ครึ่งหนึ่งแล้วกัน 40,000 วิว
พูดให้ชัดอ่ะพูดชัดๆหน่อยกล้องใหญ่ไปเลยอ่ะ
คลิปนี้ถ้าครบ 40,000 วิวภายใน 3 วันนะเติมอีก 10,000 สัปดาห์หน้าและหลังจากนั้นก็อาจจะไม่มีแล้วไอ้แก่เกินเกมเนี่ยยกเลิกบือถือว่าบือเลย ไปทำคอนเทนต์อย่างอื่น เอา 10,000 ไปทำอย่างอื่นดีป่ะ
ที่ถนัด
ที่
และสมอายุ
ถูกต้องที่คิดว่ากูคงไม่โดนใครหลอกอ่ะอะไรเงี้ย
ตรงนี้ใครหลอกเจ๊บอกนี่
ไม่มีหรอกนิกไม่มี
ฝากด้วยนะครับผมสำหรับ
แล้วก็นิกก็มีอาชีพนี่บอกว่าถ้าคลิปเจ๊เกิน 40,000 นิกจะอะไรนะจะตีบวกอะไรของตัวเองด้วย
อ๋อไม่ใช่อันนั้นมันในคลิป NR
โอเค
ซึ่งเกมแล้วเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว
เราไปดูแบบว่าเขาเรียกว่าไปท้าคนดูไม่ได้
เอาเหรอ
ขอ3วัน 20,000 ไลค์3ชั่วโมงครบ 20,000 ไลค์ประเด็นคือพอครบปุ๊บหยุดนะไลค์หยุด <laughs> รอดูเดี๋ยวนิกจะไปตีเมสซี่บวก8
ก็ไปดูในช่อง NR ได้
โคตรพ่อมหาอภิแพงไอ้เหี้ยเอ้ยไม่น่าพูดออกไปเลยประมาณเนี้ย
ส่วนอันนี้นะ 40,000 วิวใน3วันนะ
ครับ
คลิปมันจะลงทุกวันพฤหัสนะแก่เกินเกมเนี่ยก็ถ้าภายในวันอาทิตย์อ่ะ
โอ้ทำรายการรายสัปดาห์ด้วยเหรอ สัปดาห์แล้วเนี่ย 5,000 10,000 5,000
ก็เนี่ยดูตากูสิ
สวย
จะ 30,000 แล้วเนี่ยยังไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอันอะไรขึ้นมาเลยเนี่ยน้องเน็ก
แล้วอย่าไปซีเรียสอย่าไปซีเรียสเงินเจ๊
ก็ฝากด้วยนะติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะแก่เกินเกมนะก็เนี่ยจะมาให้พวกนี้หลอกบางวันก็ไม่แน่ถ้าเกิดทำโปรแกรมที่บ้านได้แล้วก็อาจจะดีขึ้นนะ
เดี๋ยวตามไปช่วยที่บ้าน
ไม่เป็นไร
ขอโทษทุกคนด้วยนะฮะปัญหาที่เกิดขึ้นมาจากพวกเราเองนะฮะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
ผมขอโทษคนดูไม่ได้ขอโทษเจ๊เจ๊ไม่เป็นไรทำไม
อ๋อโอเคงั้นไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาคืนมา
เอาคืนไป กด subscribe ให้ด้วยนะฮะเหี้ยเฮ้ย กุ๊กไอ้เหี้ยนี่อยู่นี่เหี้ยแล้วหนีเลยนะมึงไอ้สัสไอ้เหี้ย
สินกูว่าบอสมึงไปไกลแล้วคุยคนเดียวแล้ว แม่งคุยกับคลิปแล้ว
นี่ปกติพี่
อ๋อเหรอนี่คือปกติเหรอ
ใช่
นี่กูปกติอะเนี่ย
เฮ้ยถ้ามึงบอกกันว่าปกตินะแปลว่าในนี้กูไม่ปกติคนเดียวแล้วนะกัน
แค่นั้นใช่พี่
แก เอ้าลืม record หยอกหยอก หยอกหยอก